สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง มีหน้าที่ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งเสริมสนับสนุนบทบาทสถานศึกษาในการเป็นนิติบุคคลสามารถปฏิบัติภารกิจในการบริหารจัดการงานงบประมาณงานวิชาการงานบริหารงานบุคคลและงานบริหารทั่วไป เพื่อให้การจัดการศึกษามีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดโรงเรียน และโรงเรียนสาขาจำนวนสามโรงเรียน โดยการบริหารจัดการครอบคลุมพื้นที่สามอำเภออันได้แก่ อำเภอเมืองหนองบัวลำภูอำเภอศรีบุญเรืองและอำเภอโนนสัง แบ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดโรงเรียนและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวนห้าสิบโรงเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คน จำแนกเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน จำแนกเป็น บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่งร้อยหก คน ครูธุรการโรงเรียนจำนวน สองร้อยหนึ่ง คน นักการภารโรงลูกจ้างประจำ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ครูอัตราจ้าง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง มีบุคลากรในสังกัดเกษียณอายุราชการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย ดังรายชื่อต่อไปนี้ นายสำริดเหลาเพ่ง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง นายสมบูรณ์นาหล่อง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ว่าที่พันตรีปิยพงศ์บัวสาย ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวลำภู นายฉลาดนามเคน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนสมบูรณ์พัฒนา นายโกสุวิทย์แสงรุจี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโพสีสะอาดวิทยา นายประนอมพลกลาง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนทัน นายทองมากพลแก้ว ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา นายนิคม แสนบัว ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยฮวกจอมทองนาฝาย นายโกสุมระภักดี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาสำราญรุ่งเรือง นายปรีชาสังครัตน์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดจิกวิทยา นายอดุลศักดิ์ติวทอง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองแกสระแก้ววิทยา นายสรายุทธชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโกโนนประดู่วิทยา นายสมรนาใจคง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังแคนวังคูนวิทยา นายชัชวาลการพรหมา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโศกจาน นายประมวลอุ่นเรือน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวง นายสุชาติแวววงศ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงบาก นายเตียงทองผา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านค้อ นายปรีชาหีบแก้ว ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านโคกปากกุง นายยุทธกล ดอนอิน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสูงหนองสวรรค์ นางวนิดา นนไพรวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน นางเพชรรัตน์จำปีพรหม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน นางดวงจันทร์ประภาวิชา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน นางอารีวรรณกลาง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน นางสุทธิยาสุวรรณ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน นางนริศราแจ้งศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัววิทยายน นางชวีวรรณลบพื้น ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวลำพู นางรุจิราทองเปราะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวลำพู นางถวิน สุริยศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวลำพู นางอังสุมาลิน บุญธรรม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยลึก นายสมเดช ผาเพ็ญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเพกเฟือย นายนพดล ทองตระกูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหินคูน นายทองคำ ใจสัตย์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนามะเฟือง นางไพลิน ฤชผล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน นางประภาวัน พลตรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพร้าว นายวิจิตร โนนทิง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพร้าว นายเมธี เนื่องชมพู ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบกนนเรียง นางอัมพร สิงโต ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบกนนเรียง นายวิรัต ศรีทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศรีสุขนาล้อม นายสมควร แสงไทย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุดจิก นายอภิศักดิ์ ศรีเหมทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาเลิง นางแสงจันทร์ บัวสาย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนร่มเกล้า นายจำนง วาปีโส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนร่มเกล้า นายสุรพล ปลุใหม่ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอ่างบุรพา นายสนอเปลี่ยนประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านภูพานคำ นางสุภัตรา เปลี่ยนประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านภูพานคำ นายเกรียงศักดิ์ มอนขัน ครูชำนาญการพิเศษ บ้านสุขเกษม นางไพบูลย์ แก่งมงคล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านภูพานทอง นายสุรพล ไตรมณี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านขาดอนเข็ม นางนงนภัส ชัยศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์หนองแก่ นายประภาส พรไตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์หนองแก่ นางเพชรราพร ประยูนโต ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสูงใหม่วังทอง นางสมใจ เท้าผา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกม่วย นางประนอม สมสกุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโพสีสะอาดวิทยา นางพัชนีวรรณ จวบศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนอุดม นางสุมาลี บุตรหึง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทุ่งโป่งประชาสรรค์ นางสุภาพร กองศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยโจด นางสุคน ชามนตรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนยานาง นางรัชนี แสนเหวิม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกุง นางสุพิษ พลบูรณ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุดกวางสร้อย นายดำรง ยิ้มสาระ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุดฉิม นางนวรัตน์ โสโธ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงงิ้วตาก นางอมรา ฮานิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเหมือดแอ นายธนง จุลาโคตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสูงหนองสวรรค์ นางสุพี พระสว่าง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกุงจานผางวิทยา นายทรงฤทธิ์ มูลหา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกุงจานผางวิทยา นางระวีวรรณ หีบแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกปากกุง นายสุธรรม พรหมเสถียร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านกุดดู นางศรีสมพร พุกหน้า ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวง นางบรรณา ประดับวง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโศกช้าง นายพิกุล ทวีทรัพย์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านถิ่น นางกัญญารัตน์ เขตสมุทร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโศกก้านเหลือง นายสุรศักดิ์ พลเยี่ยม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมโคกม่วงศรีสมพร นายสุนทร ดอนปากจ้ำ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงโป่งสัง นางอริสรา อาจหาร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวงโป่งสัง นางปรินดา หวานดี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกม่วงประชาสรรค์ นางสำรวย ภูยอดนิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกม่วงประชาสรรค์ นางเครือวัน วงราศี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกม่วงประชาสรรค์ นางวันเพ็ญ สัพพสาร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกม่วงประชาสรรค์ นายดำรง อินพิมพ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองปิงบุงบกวิทยา นางวีระ อินพิมพ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองปิงบุงบกวิทยา นางพัชรี ด่านพงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสงเคราะห์วิทยา นางสาวยวนจิต สอนประเทศ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด นายสุภเดช พันตรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านค้อ นางบัวไล พินโยทรัพย์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองทุ่ม นายรันดร ศรีสังวาน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยบง ธนาคารกรุงเทพ สิบเก้า นายเรืองยศ ศรีผำน้อย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกม่วงชุม นางเภาไพรำ หานเชิงชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา นางเพลินพิษ สกุลครู ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา นายสนาน สิงห์โคตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมอใต้ นางรัชนี ชัยสงฆ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง นายสมบัติ ชาวกำแพง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยฮวกจอมทองนาฝาย นางเพ็ญศรี แสนบัว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแตง นายสุนทร แซงบุญเรือง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดอนปอวิทยา นางประภัย แซงบุญเรือง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดอนปอวิทยา นางสาคร แก้ววง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาทับควาย นายจรูน คำมูล ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสร้างเสียน นางอภัชรา ดอกบัว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสร้างเสียน นางอุไรวรรณ บัวทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสร้างเสียน นางสมหมาย ยืนสุข ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสร้างเสียน นางกนกลักษณ์ วรเทพ นันทกิจ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนเกร็ด นายแพงตา ไพรเขต ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนเกร็ด นางสาวนวลศรี ผ่านภูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านนากอก นางจุฑาทิพย์ บุญธนิกานนท์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนงาม นางประเวศ ศรีลี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนงาม นางอุมาลี ศรีสงคราม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทรายมูล นายสมจิต โพหิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขามท่างาม นางศรีสุนทร สิริมั่งมูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดจิกวิทยา นายรุ่งอรุณ ศรีหาบัว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองแกสระแก้ววิทยา นายเจษฎาวี วงปัญญา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองแกสระแก้ววิทยา นายไพโรจน์ รู้จำ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโกโนนประดู่วิทยา นางสุพร กุลกั้ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสำราญสุข นายสมนึก ชัยเอิก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดหานสามัคคี นายสงกรานต์ อินทรักษา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหินตลาดศรีสง่าวิทยา นางศศิพงศ์ ป้านภูมิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหินตลาดศรีสง่าวิทยา นายนิพนธ์ นามแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสว่างโนนสง่า นายยุทธศิลป์ อินเพชร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยไผ่ นางนงลักษณ์ สิงห์โคตร ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยว่าวังทอง นางสุวรรณี ปุกแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนว่าทอง นางพัชราพร อรุณา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งโพนาอุดมวิทยา นายสุดประเสริฐ หานเชิงชัย ช่างไฟฟ้าระดับสาม โรงเรียนบ้านป่าคาบูรพาดอนเล้า นางบุญหูใจหมั่น พนักงานราชการ โรงเรียนนาหนองทุ่มตาลเดี่ยวสระแก้ววิทยา นายวิมลศรีพันธบุตร พนักงานขับรถยนต์ระดับสสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง นางปราณีมุกดาม่วง พนักงานธุรการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ในโอกาสนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ในนามตัวแทนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอมอบความปรารถนาดี เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดี การเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ อุทิศตน ในฐานะบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการอย่างสมศักดิ์ศรี ทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะตลอดระยะเวลาอันยาวนาน การเกษียณอายุราชการย่อมเป็นไปตามกฎระเบียบของทางราชการที่วางไว้ แต่คุณงามความดียังคงประทับอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตภายหลังเกษียณอายุราชการเปี่ยมด้วยคุณค่าและมีความสุขตลอดทั้งตัวท่านและครอบครัว